ไทยคิดชาแนล
มารู้จักคำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มกันเถอะ
Food and drink. Bread.
ขนมปัง
Cake.
เค้ก
Cheese.
ชีส
Chicken.
ไก่
Fish.
ปลา
French fries.
มันฝรั่งทอด
Hamburger.
แฮมเบอร์เกอร์
Pizza.
พิซซ่า
Sandwich.
แซนด์วิช
Sausage.
ไส้กรอก
Egg.
ไข่
Coffee.
กาแฟ
Milk.
นม
Orange juice.
น้ำส้มคั้น
Yogurt.
โยเกิร์ต
Water.
น้ำเปล่า ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Subscribe ไทยคิดชาแนลด้านล่างนี้เลย